สวัสดีค่ะดูดวงรายวันนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เริ่มดูของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูส่วนรวมนะคะ จะไปตรงกับใครมั่ง ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ยิ่งนับวันก็ยิ่งกังวลเนี่ยสี่ดาบเนี่ยเหมือนเจ็บ คุณจะมีอาการเจ็บป่วย เหมือนเจ็บป่วย อันนี้อาการของคนจะเจ็บป่วยปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ยมันไม่สบายตัว คือไม่สบายใจมันก็ไม่สบายตัว แต่คุณมีความสำเร็จคุณเป็นราชา <coughs> ราชาหนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้าให้ความสำเร็จ แก่คุณนะ แล้วก็หนึ่งถ้วยก็ราชาหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบเนี่ยพลังงานแห่งดินน้ำลมไฟคุณขออะไรเหรอมีสิ่งที่เขาคุ้มครองมีสิ่งที่เมตตามีสิ่งที่เปิดพลังคนเกิดวันอาทิตย์น่ะคุณเหมือนมาพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรมาเหมือนว่ามาพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรบางทีก็มี ทุกอย่างพลังงานจะเปิดตัวขึ้นมาพลังงานคุณมีความดีเจ้ากรรมนายเวรแห่งความดีก็ตามมาเจ้ากรรมนายเวรแห่งความชั่วร้ายก็ตามมาตามแต่คุณจะเลือกว่านั่นอะไรตอนนี้เหมือนว่า คุณไม่สบายใจคุณทุกข์ร้อนไม่ว่าแม้แต่เรื่องงานนะเหมือนเราด้อยลงนะเราเคยเด่นเราเคยด้อยเราเคยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีความไม่สบายใจคุณน่าแต่คุณราชาก็คือราชาราชสีห์ก็คือราชสีห์นะเหมือนว่าคุณก็มีจุดดีของคุณที่ใครก็ทำคุณไม่ลงใครก็ทำร้ายคุณไม่ได้แม้แต่คุณให้ดูคุณคนเกิดวันอาทิตย์คุณมีฝ่ามือที่ควรจะแพ้ภัยใครควรจะตกในอำนาจในเมื่อคุณมีการระบาดที่ตรง ฝ่ามือของคุณน่ะช่วยของคุณไปได้อะไรเงี้ยเหมือนมีเปิดพลังงานดวงเนี้ยอะไรชะตาเนี้ยดินน้ำลมไฟมีมาให้หมดมีถ้วยแห่งความสุข มีดาบหนึ่งดาบแห่งอำนาจที่ฝ่าฟัน สิ่ง ชั่วร้ายทั้งหลายมีหนึ่งคทาให้ความสำเร็จให้ความพร้อมเพรียงให้ความ อบอุ่นหนึ่งเหรียญของคุณใช้ไปได้ ไม่รู้จักจบคุณได้พลังอันนี้มานะถึงคุณเนี่ย เครียดฉันจะผ่านไหมฉันทำงานโปรนี้จะผ่านไหมฉันจะได้รับเข้าทำงานไหมฉันจะโดนออกไหมฉันจะหาเงินได้ไหมฉันเนี่ยปวดหัวตัวร้อนโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นจะหายไหมไรจุดนี้จะไปตรงของใครนะคะคือพื้นฐานเนี่ยคุณไม่มีความสุขนะคุณไม่มีความสุขบางทีป่วยไข้ด้วยการคิดเองนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ แต่คุณมีพลังงานที่ดีๆเขาบอกว่าขุดขึ้นมาจากคุณทำความดีไว้ความดีก็เกิดคุณทำความชั่วความชั่วก็เกิดนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันดีของคุณนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์สามไม้เท้าสามคทาแต่คุณเลือกหนึ่งคทาคุณมุ่งมั่นในการคนเกิดวันจันทร์นะคะคุณเป็นพลังแห่งเด็กแห่งเด็กหนุ่มนะไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวเป็นคนที่มุ่งมั่นมุมานะต้องทำให้ได้ทำอะไรก็ทำให้ได้ทำงานก็ทำให้ด้วยความสำเร็จคุณมีแปดเหรียญแปดเหรียญการงานการเงินคุณสร้างของคุณขึ้นมานะคะคุณสร้างการเงินการงานของคุณขึ้นมาเองหมดคุณมีเรือสีเรือสีที่อยู่ในบางครั้งคุณก็ปงคุณไม่อยากยุ่งกับใครการงานเนี่ยมันวุ่นวายเลยที่ทำงานน่ะมันวุ่นวายแต่คุณก็ทำได้มันอะไรมันก็จะตกมาที่คุณนะคะหรือว่าคุณสร้างฐานะด้วยตัวเองเหมือนเปิดร้านด้วยเกตตัวเองอะไรก็เองมันเหมือนมันวุ่นวายแต่คุณก็มีชัยฟ้าความสำเร็จมาได้การเงินเหมือนคุณจะได้เงินมาสักบาทสักสตางค์นะคะคุณก็หายเหน็ดหายเหนื่อยของคุณไปเองคุณ เหมือนว่าหายเหน็ดหายเหนื่อยเพราะว่าคุณทำคุณได้ถ้าคุณไม่ทำด้วยตัวเองคุณจะไม่ได้จากใครหมายถึงว่าคุณไม่ได้เงินจากโชคจากลาภหมายถึงคุณไม่ได้จากคนที่เขาให้หรือว่าเลี้ยงดูอะไรเงี้ยคุณอยากจะได้เงินสักบาทสักสตางค์คุณต้องหาด้วยตัวเองคุณเป็นคนมีเสน่ห์มีอำนาจคุณมีเรือสีประจำตัวนะตอนนี้เรือสีกำลังจำศีลให้คุณสู้ชีวิตของคุณอยู่นะคะคุณสู้ไปให้ได้คุณมีเสน่ห์คุณสู้อะไรด้วยตัวเองคุณมีความมุ่งมั่นคนที่มีความมุ่งมั่นแต่ถ้าคนจะนอนเหมือนนอนรอคอยคุณก็ไม่ได้นะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ความสุขคุณมีให้นะคนเกิดวันอังคารความสุขคุณมีให้คุณเต็มที่เลยความสุขในครอบครัวคนเกิดวันอังคารความสุขที่มีให้และครอบครัวมีความสุขให้ตอนนี้บริวารลูกหลานนะคุณคนเกิดวันอังคารความสุขของคุณถ้าคุณทำดีรดน้ำพรวนดินหรือว่าใส่ปุ๋ยต้นไม้หมายถึงเนี่ยบ้านคุณเนี่ยมีเหมือนว่ามีต้นไม้ที่ปลูกไว้นะเนี่ย มีต้นไม้ปลูกไว้เหมือนลาภผลของคุณการเงินคุณรออยู่คุณรออยู่เนี่ยคุณปลูกต้นไม้คุณใส่ปุ๋ยก็เหมือนว่าการเงินคุณรออยู่ถ้าคุณรดน้ำพรวนดินคุณมีใจเมตตาคุณได้เอื้ออาทรช่วยคนช่วยมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านของคุณกำลังดีพลังงานแห่งเก้าถ้วยนี่ความสุขสมบูรณ์เต็มที่แล้วคุณให้ทำบุญตักบาตรให้เจ้ากรรมนายเวรให้บุพการีเนื้ออะไรเนี่ยเขาก็กลายเป็นว่าเหมือนเราใส่ปุ๋ยต้นไม้ต้นผลไม้ร่วงมาก็เป็นเงินเป็นทองเป็นความสุขให้คุณสองเหรียญคุณใช้เงินการเงินคุณไม่ติดไม่ขาด การเงินคุณหมุนไปว่าไปได้แต่เตือนสติอยู่คุณอย่า ทำเหมือนเด็กเด็กเนี่ยมันเล่นกับเงินมันใช้เงินไม่คิดไงใช้เงินไม่คิดเนี่ยมันเล่นกับเงินสองเหรียญเนี่ยมันหมุนไปหมุนมามันเล่นกับเงินนะหนึ่งดาบอุปสรรคอะไรที่มีนะ คุณฝ่าฟันไปได้หมายถึงคุณจะไม่มีคุณฝ่าฟันอุปสรรคมีเงินคุณต้องคุณเก็บไม่ได้คุณก็ไปใช้หนี้ใช้สินให้หมดคุณจะได้หมดอุปสรรคต่อไปก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขการเจ็บป่วยนะคุณก็ไม่ได้เจ็บป่วยมากอะไร มีความสุขดีเท่ากับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการเจ็บป่วยไม่มีอะไรคุณใช้ไปได้ใช้ชีวิตอย่างตั้งสตินะคนเกิดวันอังคารแล้วอะไรก็จะดีการเงินดีมีหมุนไม่ขาดสายความสุขมีให้บุตรบริวารนะในครอบครัวมีดีคุณไหว้เจ้าที่การเงินคุณจะไหลมาเทมานะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะขอเป็นตัวแทนทำไพ่ให้คนตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธ9เหรียญนี่คนรวยนะไม่นึกไม่ฝันคุณเนี่ย เป็นพื้นฐานการเงินของคุณดีขึ้นนะคนเกิดวันพุธอ่ะคุณก็ได้เหมือนเดิมอีกเนี่ยเดวิลกระตุ้นการเงินตัวกิเลสถ้าคุณอยากได้คุณก็จะได้เยอะเลยเนี่ยยังมี9เหรียญมันจะมากขึ้นไปอีกเพราะว่าอะไรกิเลสมันอยู่ในตัวคุณคุณเป็นราชินีที่เข้มแข็งคุณ ถ้าคุณเข้มในครอบครัวเนี่ยเหมือนว่ารักใคร่กันความรักก็รักกันดีมี Devil มาอยู่เนี่ยรักผัวเมียรักกันดีคู่รักรักกันดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีตัวกิเลสมาอยู่แต่คุณพื้นฐานดวงชะตาวันนี้นะคะการเงินดีคุณมี Devil เข้ามาอยู่เนี่ยหมายถึงกระตุ้นการหาเงินเพิ่มพลังการเงิน มีพลังบวกให้คุณนะคะทำให้ดีๆวันนี้คุณดูไพ่วันนี้คุณก็ไป ซื้อหวยสักใบหนึ่งชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะพลังงานคุณออกมารู้สึกว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยคุณตัวกิเลสจะติดตัวมาคุณต้องใช้ชีวิตให้ถูกให้ต้องตัวกิเลสต้องเป็นการที่ว่าสู้เพื่อให้รวยทำงานคุณอย่าไปเดินทางสายดำถ้าคุณไปเดินทางสายดำคุณจะกล้าจะนั่นไม่ลงแต่อันนี้ดีว่าคุณชีวิตมีความสุขพลังของอำนาจถึงยังไงคุณก็ยังมีจิตใจเป็นราถึงเป็น จะหญิงแกร่งยังไงก็ผู้หญิงก็คือผู้หญิงจิตใจเท่ากับคุณก็ยังใฝ่ในความดีไม่แรงไม่เป็นโจรไม่เป็น ผู้ร้ายนะคะของคนเกิดวันพุธเนี่ยวันดีมากนะคะวันดีมากสำหรับคุณไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีอุบัติเหตุการเงินเป็นพื้นฐานเหมือนที่คุณอยู่เนี่ยมันมีเงินอยู่แล้วคุณขยันช่วยกันขุดนะเลยครอบครัวคุณช่วยกันขุดคุณก็จะ มีเงินคุณอยู่เฉยๆคุณจะไม่รวยไปได้นะคะคนเกิดวันพุธนอกจากมีกิเลสอยากได้เงินก็ช่วยกันขุดมาเถอะขุดมาให้ได้เนี่ย9 เหรียญเนี่ยคนรวยมากนะคะ ของคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้วันดีของคุณค่ะต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะเริ่มต้น ดีค่ะถ้ามีกิจการก็เงินทองก็เข้าเพื่อนฝูงก็คุยกันได้ทำงานอะไรก็ได้ได้3 เหรียญเหมือนว่าชีวิตหมุนเวียนผ่านไปได้ชีวิตมีความสุขเกี่ยวกับการเงินการค้าขายแต่วันคนเกิดวันพฤหัสคุณ ยอมแพ้ถ้าคุณเจ็บป่วยคุณก็เหมือนว่าเลย2 ดาบเนี่ยคุณต้องทำยังไงดีฉันบางคน2 ดาบบางคนได้2 ดาบแบบต้องขอให้คนช่วยเหลือคุณไม่ช่วยเหลือไม่ต้องขอความช่วยเหลือใครคุณวางคุณมีสติคุณตั้งตัวแบบคุณยอมแพ้คุณรับผิดเหมือนว่าคนเกิดวันพฤหัสถ้าคุณได้ทำผิดไว้ คุณก็นั่ง ยอมรับผิด หมายถึงยอมรับผิดกับสิ่งไม่เห็นตัวตนน่ะ ขอขมากรรม สวดมนต์ขอขมากรรมนะ อย่าได้ขัดได้ขวางเรื่องการเงินการทอง อย่าทำให้เราเจ็บป่วย เราอย่าอกเหมือนว่าเราไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่าน มันเจ็บหัวใจที่อกหักเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ต้องกดดันหลายๆเรื่อง ปัญหากดดันยอมแพ้กับปัญหา กดดันไม่รู้จะเลือกทางไหน ไม่รู้จะเลือกอะไร กดดันว่าการงานเนี่ยจะเลิกหรือจะไปหรือจะไปทางไหนมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าพื้นฐานคุณก็ยังมีคนเจรจาเข้าออก เหมือนว่าคนจะมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินของคุณ ครูก็เครียดและจะให้ดีไม่ดี ถ้าไม่ให้ก็กลัวเขาว่า เพราะมันมีปัญหาว่าเราเกรงใจอะไรเงี้ย เครียดแต่เรารู้แล้วถ้าให้เนี่ยศูนย์เลข3เนี่ย ถ้าให้เนี่ยศูนย์นะ แต่คุณก็เหมือนมีพลังงานที่เครียด แต่ถึงยังไงคุณก็จะต้องเสียเงินไง ถ้าไม่ให้เหมือนว่าของมันจะต้องเสียดวงชะตาวันนี้นะ คุณก็ตั้งสติอยู่ เพราะว่าไพ่นี้ทายแค่วันเดียวนะ คนเกิดวันพฤหัส ไพ่นี้ทายแค่วันเดียว คือว่า อ่ะถ้าเราดวงเราจะต้องเสียก็เสีย หมายถึงเราก็ให้ไปตัดความรำคาญหรือบริจาคเนื้อทำบุญอะไรไปเนี่ย แล้วอยู่กับบ้านตั้งสติ อย่าทำให้เสียเงินเสียทอง เพราะว่าเนี่ยชีวิตจำนนนะเจ็ดดาบเนี่ยเจ็ดดาบเหมือนว่า ถ้าไม่ให้ก็โดนขโมย ให้ก็โดนโกง แล้วทำไมจะต้องให้เยอะล่ะ เรามีน้อยเราก็ให้ในครึ่งของที่จะนั่นหรือว่า วันนี้เราเสียเงินแต่เช้าดวงจะต้องเสียเงินเนี่ย ซื้อขนมแจกเปรียบเทียบ ซื้อขนมแจกเด็กดีกว่าหมดเงินไปแล้ว โดยไร้ประโยชน์ไม่ต้องคิดมาก ก็แก้เคล็ดไปได้แล้ว บอกเคล็ดให้นะคะ ดวงมันจะต้องเสียเงิน ดวงมันจะต้องผิดหวัง ดวงมันจะต้องอกหัก เหมือนคิดไปเองเออเองปงเองคนเกิดวันพฤหัสคุณไม่ค่อยพูด บางทีอะไรเนี่ยคุณเก็บเงียบไม่ว่าอะไรคุณก็เก็บไว้ในใจอ้าวดวงคนเรามันดวงคนมันมีขึ้นมีลงใช่ไหมมันก็เก็บไว้ในใจแต่มันจะอยู่ในใจไหมเราก็จะต้องทุกข์ต้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปตรงกับใครว่ามีคนมาขอยืมเงินคุณนะคุณก็รู้ว่าให้เนี่ยกูเสียแน่ หรืออะไรก็ให้ระวังการเงินแต่คนมันจะเสียเงินน่ะคุณเข้าใจไหมคนมันจะเสียเงินบางทีเงินไม่เสียแต่ของใช้ในบ้านน่ะของแพงๆคุณอาจจะ เสียหายต้องซ่อมต้องแซมหรือไม่งั้นคุณจะทำเงินหลวงอะไรเงี้ยดวงมันจะต้องเสียเพราะนั้นก็แก้เคล็ดนะคะวันนี้วันเดียวคุณตั้งสติรอบคอบทุกอย่างพรุ่งนี้ก็คงเป็นวันดีของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อมาดูของคนเกิดวันศุกร์ค่ะขอเป็นตัวแทนของคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ มีความสุขในครอบครัว มีความสุขในครอบครัวหกถ้วยเนี่ยความสุขของคุณน่ะไม่มีคนอื่นเขาหาให้คุณไม่ได้แต่ในครอบครัวเนี่ยเขาให้ความสุขคุณผัวเมียแฟนอยู่ในครอบครัวอยู่กับลูกกับเต้าในครอบครัวบริคนที่ครอบครัวน่ะถึงจะเป็นคนที่ให้ความสุขให้ความจริงใจคนมาเติมเต็มน้ำในแก้วให้คุณนะคะคนเกิดวันศุกร์แบบว่ามีสิ่งดีๆให้คุณมาเติมพลังใจให้คุณคนเกิดวันศุกร์นะตอนนี้วันนี้คุณน่ะมีราชินีแห่งเงินแห่งทองนั่งบนกองข้าวเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะดื่มเนี่ยมีหนึ่งถ้วยถือดื่มนะแต่งตัวเครื่องประดับมากมายมีมงกุฎดอกไม้มีทานตะวันมีพืชพันธุ์อาหารนั่งสุขสบาย ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนรวยเป็นผู้หญิงสวยเป็นราชินีมีอำนาจคุณอยู่ในความสำเร็จความมีอำนาจของคุณคนเกิดวันศุกร์ไปตรงกับใครนะคะวันนี้วันดีคุณชีวิตคุณเริ่มดีฟ้าก็สดใสครอบครัวก็มีดีคนใครจะมาดีเท่ากับคนในครอบครัวของเรานะคะคนเกิดวันศุกร์ ไพ่ของคุณวันนี้ดีมากเลยราชินีแห่งความสุขความร่ำรวยนะคะแต่คุณคนเกิดวันศุกร์แฝงไปด้วยราชินีพระจันทร์เป็นผู้หญิงเห็นแก่ตัวนะเป็นผู้หญิงเห็นแก่ตัวคุณมีความสุขคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่เป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวเงียบ มีความลับเป็นผู้หญิงที่มีความลับเรื่องส่วนตัวลับส่วนตัวเรื่องอะไรแล้วแต่บางคนถ้าได้ไปตรงกับใครคุณถ้าคนที่ว่าเห็นแก่ตัวอยากได้ของของคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่า คุณมีเนี่ยชะตาของคุณนะมีดีเนี่ยแต่ผู้หญิงคนนี้ไปตรงกับใครนะคะอยากได้ขอคุณเป็นราชินีใครมองเนี่ย สวยใครมองเนี่ยสิ่งที่คุณซ่อนเร้นอยู่เนี่ยคนจะมองไม่เห็นของคุณคุณรู้ของคุณอยู่แก่ใจดีเป็นผู้หญิงที่ แย่งชิงไม่ดีต่อใคร ไพ่ตัวเนี้ยไปอยู่ตกของใครนะถ้าตรงก็วันนี้ของใครที่จะถ่ายบางคนก็ได้แค่ความสุขนี้อย่างเงี้ยแต่มามีตัวเนี้ยถ้าคุณไปเหมือนคุณน่ะอยากได้ คู่ของคนอื่นคุณก็แย่งคุณอยากได้อะไรคุณทำเพื่อชีวิตของคุณเพื่อเงินเพื่ออะไรเนี่ยคุณมีความลับเป็นคนที่แบบว่า มองสวยหน้าคบอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณคนนั้นจะต้องรู้ในใจตัวเองว่าทำอะไรในราชินีพระจันทร์น่ะมันจะทำร้ายตัวเองจะไม่ได้สิ่งความสุขเหมือนว่าทำกับใครยังไงคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะคุณต้องปฏิบัติของคุณให้ดีอย่าให้พลังงานตัวนี้มาครองใจคุณนะคะคนเกิดวันศุกร์ถ้าพลังงานเป็นคนที่อะ ให้คิดดูความลับทางนั้นคนเกิดวันศุกร์ครองความลับความลับไม่บอกใครความลับมีเรื่องมันจะเป็นลูกโซ่นะคะมันเหมือนว่าบางคนก็มีความลับทางที่ดีบางคนก็มีความลับทางที่ร้ายแต่ที่รู้ถ้าไปตรงของคนไหนเนี่ยผู้หญิงคนนี้สวยเด่นมีเสน่ห์ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักแต่คุณน่ะเห็นแก่ตัวค่ะ ก็วันนี้นะคะถ้าวันแต่เป็นไพ่ดีนะคะไพ่วันนี้ดูสิความสุขคนรวยอะไรนะมีพร้อมแต่ว่ามาตกด้วยราชินีพระจันทร์ก็เด่นไงก็มีความเด่นมีความดีถ้าคุณทรยศผัวคุณก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดี ความสุขก็ต่อไปก็จะกลายเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะต่อมาดูของคนเกิดวันเสาร์นะคะ จำนวนฟ้าดินคนเกิดวันเสาร์เหมือนกันเบื่อหน่ายการงาน เหมือนว่า ต่อสู้แย่งชิงวันนี้ท้อแท้นะเบื่อไม่อยากทำเลยงานไม่อยากทำเบื่ออยากจะเลิกอยากจะอะไรอย่างเงี้ยคนเกิดวันเสาร์มีงานดีๆมีสิ่งดีๆงานคุณอ่ะงานของคุณมันเหมือนต้องแย่งชิงเหมือนว่าเปิดร้านอาหารก็ต้องต่อสู้ต้องแข่งขันเป็นงานที่แข่งขันต้องคว้าธงมาได้แต่ใจคุณท้อแท้น่ะคุณท้อแท้เจ็บป่วยเหน็ดเหนื่อยอยากจะพักและอยากจะวางดาบแล้วแต่คุณก็ยังต้องสู้ต้องยั่วช่วงชิงแต่ยังโชคดีมีพลังของราชานะ ถือไม้ถือคทาเนี่ยขี่ม้าถือคทาเนี่ยต่อสู้นะ แต่ก็ระวังเดินเหินให้ระวังอุบัติเหตุ ระวังจะล้มจะอะไร ให้คุณระวังนะ การเงินมองไม่เห็นแต่มีความสำเร็จจากการถ้าคุณทำงานคุณจะมีเงิน คุณมีความสำเร็จสิ่งที่คุณมุ่งมั่น แต่ส่วนหนึ่งพอลืมตามาเบื่อ ลืมตามาขี้เกียจ แต่ก็ต้องสู้ สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อคนรอบข้างนะ แต่พลังงานแห่งการต่อสู้คุณมี ถึงคุณจะเบื่อจะหน่ายในวันนี้พรุ่งนี้โอ้พลังนึกขึ้นมาได้อุ้ยมันได้เงินภาระจะต้องทำพรุ่งนี้คุณก็สู้ต่อนะคะ คุณเหมือนว่าคุณก็มีพลังของคุณมีสิ่งดีๆสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อให้ได้พลังดีๆเข้ามาของคนเกิดวันเสาร์ถ้าคนไม่สบายอยู่ก็เหนื่อยเพลียเนี่ยแล้วคุณก็เป็นคนที่ว่าปลงอะไรก็ได้อะมึงจะเอาไงก็ได้กูยอมแพ้ฉันยอมแพ้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย การงานเหมือนต้องสู้รบตบมือแต่คุณได้ธงชัยอ่ะบางทีคุณอยากยอมแพ้แต่เกิดคุณมีสิ่งที่ว่าคุณจะได้ ฟ้าธงขึ้นมาน่ะ คุณอย่างมีปาฏิหาริย์นะรู้จักคำว่าปาฏิหาริย์ไหมคะคนเกิดวันเสาร์ค่ะพรุ่งนี้คงเป็นวันดีของคุณนะคะวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะดูแลช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคนที่ดวงไม่ดีทายมาไม่ดีก็ขอให้ พบแต่สิ่งดีๆนะ ให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาถ้าคนดวงดีแล้วก็ขอให้ดีมีพลังงานดีๆมาช่วยหนุนให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ